สวัสดีครับครูชื่อ ตรีภพเหมวิไลนะครับ หรือครูบอย สอนวิชาสุขศึกษานะครับ ในช่วงชั้นที่หนึ่งครับป หนึ่งป สองป สาม นี้นะครับเราจะมาเรียนกันเรื่อง การเจริญเติบโตและพัฒนาการของมนุษย์นะครับ อยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งก็คือพัฒนาการทางด้านร่างกาย มาตรฐานการเรียนรู้นะครับ เข้าใจธรรมชาติการเจริญเติบโตและพัฒนาการของมนุษย์ อธิบายลักษณะและการเจริญเติบโตของร่างกายมนุษย์ จุดประสงค์การเรียนรู้นะครับ ก็เพื่อให้นักเรียนนะครับ หนึ่ง อธิบายพัฒนาการทางด้านร่างกาย สอง ปฏิบัติตนเพื่อให้มีพัฒนาการทางด้านร่างกายที่สมวัยตัวเองนะครับ ให้นักเรียนนะครับ ดูภาพเด็กแต่ละช่วงวัยไว้นะครับ เห็นไหมภาพที่หนึ่งยังเป็นเด็กอมมืออยู่เลยนะครับ ภาพที่สองเห็นไหมครับ เริ่มมีการเคลื่อนไหว เริ่มเล่นนู่นเล่นนี่อะไรได้หลาย ๆ อย่างนะครับ ภาพที่สามนะครับ ดูเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมาทันทันทีเลยนะครับ เห็นไหมครับ ดูเป็นคนมีความคิดก้าวไกลไปข้างหน้านะครับ พัฒนาการทางด้านร่างกายของเพศชายและเพศหญิงนะครับ ถ้าเพศหญิงนะครับ เริ่มตั้งแต่เอวจะเล็กลงนะครับ หน้าอกใหญ่ขึ้นนะครับ สะโพกมีสะโพกผายนะครับ และมีเสียงแหลมใส ส่วนผู้ชายนะครับ จะมีกระดูกแข็งแรงนะครับ ชอบเล่นกีฬา กล้ามเนื้อเป็นมัด และมีเสียงแหบห้าวครับ ลักษณะการเจริญเติบโตทางด้านร่างกายของแต่ละคน จะมีความแตกต่างกันไปตามเพศนะครับ อายุ และการปฏิบัติตน อย่างเหมาะสมนะครับ จะทำให้มีพัฒนาการทางด้านร่างกายที่สมวัย นะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่า รวมทั้ง นักเรียนกินอาหารอะไรไปนะครับ กินอาหารที่มีประโยชน์มากแค่ไหน มีการออกกำลังกาย อย่างดีหรือเปล่าใช่ไหมครับ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอหรือเปล่า การที่จะมีพัฒนาร่างกายที่ดีนะครับ ที่จะเหมาะสมตามวัยเนี่ย ก็จะส่งผลทำให้ร่างกายแข็งแรง ไม่เจ็บป่วยง่ายครับ อยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข ถ้ามีพัฒนาการทางด้านร่างกายที่ไม่เหมาะสมตามวัย ก็จะส่งผลให้ร่างกายไม่แข็งแรงเจ็บป่วยบ่อยๆ การที่เราเจ็บบ่อยๆ เราก็ไม่ค่อยชอบนะครับ ถ้าเราได้ออกไปเล่นบ่อยๆ ก็จะสนุกมีความสุขนะครับ ส่วนการปฏิบัติตนเพื่อให้มีการพัฒนาทางด้านร่างกายที่เหมาะสมตามวัยนั้น ก็ควรรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ครบทั้งห้าหมู่ ออกกำลังกายสม่ำเสมอ พักผ่อนอย่างเพียงพอนะครับ เดี๋ยวมีครูมีชาร์ตมาให้ดูนะครับว่าการที่จะปฏิบัติตนเพื่อให้พัฒนาการทางด้านร่างกายที่จะเหมาะสมตามวัยเนี่ย ทำได้อย่างไรบ้าง รับประทานอาหารครบห้าหมู่นะครับ อยู่ในที่ที่มีอากาศบริสุทธิ์นะครับ อาบน้ำทำความสะอาดร่างกายทุกวัน พักผ่อนอย่างเพียงพออันนี้ครูขอเน้นเลยนะครับ พักผ่อนอย่างเพียงพอ พยายามอย่านอนดึกนะครับ ควรมีเวลาของตัวเอง ไม่เกิน สามถึงสี่ ทุ่มนะครับ ก็เริ่มนอนได้แล้วนะครับ อ่าอันนี้ ครูสอนวิชาพละอยู่แล้วก็อยากให้นักเรียนเนี่ยออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะครับ ถ้าไม่ถ้าวันไหนที่ไม่ว่างหรืออะไรก็ไม่เป็นไรก็ร่างกายนะครับ ได้ออกกำลังกายสม่ำเสมอก็คือไม่ไม่ไม่จำเป็นต้องออกทุกวันก็ได้ครับ วันไหนที่มีเวลาแต่พยายามออกให้สม่ำเสมอ อย่าขาด ช่วงไปนะครับ ทั้งหมดนะครับครูก็สรุปให้นักเรียนเลยนะครับว่าการเจริญเติบโตของร่างกายมนุษย์เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไปตามวัยครับและแตกต่างกันไปตามเพศด้วยทั้งลักษณะรูปร่างน้ำหนักส่วนสูง การปฏิบัติตนให้เหมาะสมจึงมีส่วนสำคัญนะครับ ในการพัฒนาการทางด้านร่างกายที่ดีถ้า ปฏิบัติตนอย่างเหมาะสมตามที่ครู มีชาร์ตให้ดูทำตามชาร์ตนะครับครูรับรองว่านักเรียนจะต้องมีสุขภาพร่างกายที่ดีเหมาะสมตามวัยแน่นอนครับ ทีนี้นะครับก็ยังอยู่ในช่วงโควิดอยู่นะครับครูก็อยากให้นักเรียนนะครับ รักษาสุขภาพตนเองครูมีข้อเปรียบเทียบนะครับ ระหว่างคน ที่ใส่หน้ากากสวมหน้ากากนะครับ กับคนคนไม่สวมหน้ากากเห็นไหมครับ เราต้องเลือกคนที่สวมหน้ากากนะครับ เป็นตัวอย่าง สวมหน้ากากอนามัย แล้วก็เว้นระยะห่าง ล้างมือให้สะอาดมาล้างมือบ่อยนะครับ จับอะไรมาก็ล้างเลยครับถ้าไม่มีก็ใช้แอลกอฮอล์นะครับ ล้างไปนะครับฆ่าเชื้อ นะครับนักเรียนจะได้ปราศจากโรคโควิดนะครับ และ และก็ จะได้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงอยู่เสมอครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ